มาเที่ยวพระธาตุขอนแก่นนะคะ ไหว้พระต่อนะคะ ทำบุญนะคะ ศาลาปฏิบัติธรรมการเรียนรู้ เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามค่ะ นี่ มองเห็นพระธาตุสวยๆ เก่าแก่นะคะ เป็นสิริมงคล ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอพรสิ่งใดก็สำเร็จ ก็มีช่วงบูรณะด้วย สวยมากค่ะ ตอนนี้เรามาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ ไหว้พระทำบุญที่ขอนแก่นกันค่ะ งดงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ วัดทางภาคอีสานจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งขอนแก่นนะคะ สาธุค่ะ บุญฝากทุกคนนะคะ นี่ จะมาจุดที่ว่าพระธาตุเก่าแก่ สวยงาม สักการะพระธาตุขามแก่นนะคะ ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ คำอธิษฐาน Ukāsa vandāmi bhante mahāsāranagare cetiyabhūtiyaṃ ārāme navahi arahantehi anittaṃ supatiṭṭhāpitaṃ sammābuddhasārīrikadhātu sirasā namāmi satte sārīrikadhātuyo pūjāmi dīgharattaṃ hitāya sukhāya sabbavatthu. ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการพระธาตุของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ณ เจดีย์ภูมิเมืองขอนแก่น ด้วยเศียรเกล้าบูชาพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจงเป็นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ทุกคนที่ได้สักการะได้เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอยู่เป็นสุขนะคะ สาธุ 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 คันทุกคนร่ำรวยค่ะ